เปิดที่มาฉายาหลวงพ่อบาทเดียว เกจิชื่อดังเมืองหนองคาย ทักดวงชะตาแม่นเหมือนตาเห็น ลูกศิษย์สองฝั่งโขงมาไม่ขาดสาย มีเสียงร่ำลือโจษขานมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ พลังศรัทธาเกิดขึ้นกับพระภิกษุรูปหนึ่งในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียง ไม่เท่านั้นยังโด่งดังข้ามโขงไปยังนครเวียงจันทน์และสปป.ลาวเกือบทั่วแขวง แรงไม่หยุดทะลุไม่ยั้ง เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย รวมแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ประเทศของอาเซียนหมายความว่าโด่งดังก่อนจะเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเมื่อปลายปีนี้เสียอีก โดยพลังศรัทธาที่เกิดขึ้นนั้นแม้จะไม่โด่งดังเท่ากับลูกไฟที่โผล่จากลำน้ำโขงในช่วงเทศกาลออกพรรษาก็ตามเถิดโยม แต่ก็ได้สร้างความพิศวงให้แก่ผู้พบเห็นหรือผู้ที่ได้ประสบกับตัวเองเป็นจำนวนมากจนเป็นกระแสที่ถูกถ่ายทอดปากต่อปากจากอดีตจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวต่อมาได้กลายเป็นวัฒนธรรมแห่งความเลื่อมใสศรัทธาในที่สุด หลวงพ่อบาทเดียวคือที่มาแห่งความเลื่อมใสและได้มีการเล่าขานจนกลายเป็นตำนานอย่างที่เห็น นับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินแห่งความศรัทธาในพุทธศาสนา คือหลวงพ่อพระไสยนั่นเอง และจากการที่จังหวัดแห่งนี้ถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีความสุขในระดับต้นๆของเมืองไทย จึงช่วยเป็นพลังขับเคลื่อนให้หลวงพ่อบาทเดียวโด่งดังควบคู่ไปด้วย ที่มีความสามารถพิเศษในการทำนายทายทักดวงชะตาของผู้คนได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าจับวาง เมื่อท่านทำนายทายทักไปแล้ว ผู้ที่เข้าไปขอพรบารมีมักจะประสบแต่ความโชคดีกันทั่วหน้า บางท่านกล่าวว่าท่านสามารถชี้เป็นชี้ตายให้กับผู้คนได้ด้วยเช่นกัน ด้วยเสียงคำล่ำลือนี้เอง จึงทำให้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเดินทางเพื่อไปขอบารมี แต่ในบางคำล่ำลือก็ว่าท่านสามารถชี้เป็นชี้ตายให้กับผู้คนได้เช่นกัน ซึ่งจากคำล่ำลือนี้เองจึงทำให้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเดินทางเพื่อไปขอบารมี และจุดหมายปลายทางคือการทำนายทายทักซึ่งก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อ เพราะหลังจากนั้นเกือบทุกคนจะต้องเดินทางกลับไปที่วัดเพื่อนมัสการและขอแสดงความขอบคุณที่หลวงพ่อบาทเดียวได้สร้างชีวิตใหม่ ในทางที่ดีขึ้น และพบว่าญาติโยมผู้เลื่อมใสศรัทธาส่วนใหญ่เป็นศิลปินนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าของเมืองไทยทั้งสิ้น เช่นหญิงลี พีเสดิร์ด ส่วนฝั่งของสปป.ลาว ก็มีดอกหญ้านาคามีเดีย ซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังยอดนิยมของค่ายนาคามีเดียที่กำลังมาแรง ภายใต้การบริหารของสิทธิชัยสมวิจิตรในฐานะประธานกรรมการ ตำนานหรือเรื่องราวของหลวงพ่อบาทเดียวมิได้อยู่ที่การทำนายทายทักที่แม่นยำดุจดังจับวางเท่านั้น แต่ไฮไลท์อยู่ที่ค่ายกครูหรือค่าทำนายทายทักต่างหาก พระคิดค่ายกครูครั้งละ1 บาทขาดตัวเท่านั้น จึงเป็นที่มาของคำว่าหลวงพ่อบาทเดียวนั่นเอง ซึ่งเมื่อได้สดับรับฟังแล้วแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าจะมีสิ่งไม่น่าเชื่อจะเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นแล้วในสังคมไทยและสังคมชาวพุทธเพื่อชีวิตใหม่ในทางที่ดีขึ้น ด้วยญาติโยมผู้เลื่อมใสศรัทธาที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย อีกทั้งยังมีศิลปินนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าของเมืองไทยด้วยเช่นกัน อาทิ หญิงลี พีเสดิร์ด ส่วนค่ายกครูหรือค่าทำนายทายทักนั้น ท่านคิดค่ายกครูเพียงครั้งละ1 บาทเท่านั้น พระครูสังฆรักษ์กล่าวและว่าหลักการที่ใช้ในการดูดวงส่วนใหญ่มาจากตัวเลข7หลัก ซึ่งดูจากวันเดือนปีเกิดจริงเท่านั้น หากไม่ตรงก็จะเกิดอันตรายเพศภัยในภายหลัง ระหว่างการสนทนา นอกจากจะมีญาติโยมชาวไทย โดยเฉพาะผู้จัดการรายการวิทยุ เจ้าของค่ายเพลงและนักร้องชื่อดังของไทย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกลับนมัสการขอพรบารมี แล้วยังมีคนดังๆจากประเทศเพื่อนบ้านมาไม่ขาดสายอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ